นี่ Tighnari วันนี้ฉันมีคำถาม
อะไรอะ
ถ้ามีเด็กคนหนึ่งเล่นบาสอยู่ เล่นจนค่ำแล้วแม่มารับ ทำไมเด็กคนนั้นถึงโยนลูกบาสใส่หน้าแม่
มันเป็นเด็กเปรตไงล่ะ
ผิด เพราะแม่เป็นห่วง
โอ้อะไรเนี่ย
ประเทศอะไรมีคนคลั่งดารามากที่สุด
ประเทศไทย
ผิด ประเทศกรีซ
มุกนายเนี่ยนะ
เอ้าแล้วจะไปไหนล่ะ
ฉันเลยเบื่อมุกฝืดๆของนายเหลือเกินฉันไปละ
เออเดี๋ยวก่อน
อะไรอีกล่ะ Cyno
ขออีกมุกนะ แล้วเออเดี๋ยวฉันจะเลิกเล่นเลย
อืม เร็วๆนะ
<coughs> Tighnari นายน่ะไม่ใช่กรุงเทพ นายไม่ใช่น่าน แต่ฉันอยากจะบอกว่า นายน่ะ ใช่เลย
นี่นาย
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ แต่มันเป็นกับแค่นายคนเดียว นายอาจจะไม่ได้ชอบฉันก็ได้ เพราะฉันก็เล่นมุกฝืดๆไว้เยอะด้วย งั้น ฉันกลับก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ นี่นายนะ ไม่ต้องเป็นทุกอย่าง หรือเล่นมุกที่ดีก็ได้ เพียงแค่รอยยิ้มให้กันก็พอ
ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องมีแฟนเป็นเรา ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ฉันพูดขนาดนี้เธอต้องรักฉันได้แล้วรู้เปล่า